Z T V.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้วฮะ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu นะครับวันนี้ฮะชิลๆครับอากาศดีๆอย่างนี้ขับรถพามาเที่ยวที่บางแสนครับกับที่นี่เลย Casa Tropika นะครับเป็นคาเฟ่ที่เปิดใหม่สไตล์ผมบอกว่าหรูหรามากๆนะครับอยู่ตรงบริเวณทางขึ้นไปที่เขาสามมุกนี่เองนะฮะอยู่ใกล้ๆครับผมบรรยากาศด้านในเนี่ยต้องบอกว่าติดทะเลเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูครับว่าชิลแค่ไหนครับ บรรยากาศด้านในครับสีสันนี่แบบว่าเน้นเป็นโทนสีส้มร้อนแรงฉูดฉาดเลยนะครับเข้ามาก็เห็นเด่นชัดเลยตัดกับสีฟ้าสีน้ำทะเลสวยมากๆครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าแต่ละโซนมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็จุดสั่งพวกอาหารเครื่องดื่มอยู่ตรงไหนครับ ว้าวมากฮะเข้ามาอันนี้เป็นโซน indoor นะครับตกแต่งได้แบบว่าสวยจริงๆครับแล้วก็บรรยากาศนี่มองวิว take view ทะเลได้เลยตรงนี้เป็นโซนทั้งสั่งอาหารเครื่องดื่มนะครับพอสั่งเสร็จแล้วคุณก็เลือกนั่งได้เลยว่าอยากจะนั่งตรงบริเวณไหนนะครับผมชอบมากฮะบรรยากาศดีมากๆ ช่วงเช้านะครับก็จะเป็นคาเฟ่นะครับนั่งกันตั้งแต่เช้าไปถึงช่วงเย็นๆพอช่วงค่ำๆฮะบริเวณตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยสามารถเป็นจุด hang out ได้ด้วยนะครับได้ทั้งเช้าได้ถึงถึงดึกเลยฮะก็จะได้สอง feel สองแบบครับผมว่ามุมที่ผมนั่งตรงนี้เป็นมุมที่ดีที่สุดนะฮะหนึ่งติดทะเลใกล้ชิดเลยนะครับ take view ออกไปนี่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาด้านหลังเป็นเวทีด้วยนะครับก็เหมือนจัดเป็น mini คอนเสิร์ตอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ด้านบนนี่ท้องฟ้าเปิด open air แบบนี้เลยครับสบายมากยิ่งมาช่วงเย็นนี่ตรงนี้น่าจะชิลสุดๆเลยครับ โอ้โหมุมนี้ก็ต้อง บอกว่าเก๋มากนะครับ ชิลมากๆด้วยนี่ฮะดูฮะขึ้นมาถ่ายรูปได้เลยครับ มาในนี้ไม่ต้องกลัวนะฮะหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายได้ทุกมุมสวยทุกมุมจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีสันที่ตัดกันฉูดฉาดนะครับแต่งตัวแบบว่าสไตล์ทะเลทะเลออกมาหน่อยเนี่ยรับรองไว้ว่าถ่ายรูปลง ไอ จี นี่คนกดไลค์กันเยอะเลยฮะ นี่ครับเป็น signature ของที่นี่นะครับจริงๆแล้วมีหลากหลายเมนูมากกว่านี้นะครับแต่ว่าวันนี้เขาให้ชิมมาสองแก้วด้วยกันนะครับแก้วแรกนี่เป็นสตรอเบอรี่ลาเต้ครับส่วนแก้วนี้ฮะจะเป็นโยเกิร์ตบิสคอฟนะครับหรือว่าเป็นกาแฟแล้วก็จะมีขนมปังอยู่ด้านบนแบบนี้ด้วยนะฮะ ได้เครื่องดื่มดีๆแบบนี้นะครับแต่ละแก้วนี่ผมดูแล้วเขาพิถีพิถันในการทำมากๆนะครับแล้วก็ราคาไม่ได้แพงด้วย feel แบบนี้นะครับได้มานั่งชิลๆนะครับในวันหยุดหรือว่าช่วงหลังเลิกงานก็ได้ผมว่าเป็นการเติมพลังให้กับตัวเรานะครับทำให้มีความสุขในชีวิตไปอีกแบบหนึ่งกันนะครับ จิบกาแฟริมทะเลนะครับกับบรรยากาศคาเฟ่เก๋ๆที่แบบบรรยากาศดีสุดๆนะครับไม่ไกลกรุงเทพด้วยแบบนี้ก็ทำให้เรามีความสุขเช่นกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu นะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ